ใกล้หมดหรือยังเรามาถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้
สุดท้ายแล้วปะเนี่ย แมน
โอ้โห
โห พันห้าเลยเหรอ
เล่นกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
เออ
ให้เวลาโอ้ย
เฮ้ยมี cutscene เชฟเชฟนายได้ยินฉันไหม เจ้าโบขนมปังนั่นกำลังทำลายประตูอยู่เราต้องรีบต้องการนายตอนนี้เลย กลับมาที่ปราสาทเดี๋ยวนี้เพื่อน เกิดอะไรขึ้นวะ ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าเราลืมอัด อะไรวะแล้ว หืม
เดี๋ยวนี้เขาทำไว้ว่าอะไรวะ
ไม่รู้ หืม โอเคเราต้องทำอาหารให้พวกขนมปังกิน
ฟูดไฟ
พันห้านะมีหม้อทอดเฮ้ยแต่เหมือนออเดอร์น้อยว่ะ ไปของกินนะ อันนี้อะไรอ่ะเออเออช่วยด้วยโดนชน ผัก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  มันเอาเอามะเขือเทศมา เก่งมากอ้วนเสิร์ฟเสิร์ฟ เสิร์ฟตรงไหนวะต้องเสิร์ฟตรงไหนอ่ะ อ๋อเฮ้ยไกลยังอ่ะ ว่าต้องการจานเนี่ยใส่จานได้หมดเลยเนี่ยสามเซนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ มีน้ำเขียวมีน้ำเขียว
โอ้ย
เสิร์ฟได้เลยอ้วนอ้วนเสิร์ฟได้เลยสวยสวย
กดกดเปิดเปิดกดเปิดประตู
เปิดแล้ว เออมาเป็นโอ้อันนี้ไม่เอาแล้วทิ้ง ถังขยะอยู่ไหนวะ เฮ้ยโดนชนไฟ เฮ้ย เฮ้ยไฟเราหาย ต้องการกุ้งสับ
ข้างบนข้างบน
กุ้งสับ
นึ่งอยู่ไหนวะ เอออ๋อปลาเสิร์ฟสดปลาเสิร์ฟสด
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูประตูประตูตู้ตู้
แป๊บ
ตู้ตู้
จานอยู่ไหนเอาจานมา
นี่จานจานมาล้างอยู่ จานช่วยกัน พาไปเสิร์ฟพาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟให้ ประตูให้ด้วยประตูให้ด้วย เอ่อต้องต้มข้าวอ้วนต้มข้าวสองหม้อ ออเดอร์น่าจะแบบว่าเป็นแบบนี้เรื่อยๆ แตงกวากับปลา จานไม่พอวะต้องเปิดประตูไปเอาจาน
โอ๊ยเปิดไม่ได้
ไฟอยู่ไหนวะ
ข้างบนได้เข้าแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเอาข้าว ใจเย็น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  เสิร์ฟได้เพื่อน เอาจารย์ไปด้วย เอา ล้างจานล้างจานล้างจาน เบียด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 แย่งเบียดแย่งเบียดแย่ง
ไม่มันไม่จำเป็นต้องช่วยอ้วน
แป๊บแป๊บรอไปก่อน ไก่ทอดไก่ทอด ทำเลย มักกะโรนีต้มมักกะโรนีไหนวะ มักกะโรนีต้มมักกะโรนีต้มแล้วใส่กุ้งใส่ข้าว โอ้ยโอ้ย ใส่กุ้ง
โอ้ยไก่สุกไก่สุก
พอได้ไหมมาก
โอ้ย
โอ้ยข้าวไหม้ข้าวไหม้ เออต้องการที่ดับเพลิง อันนี้ออเดอร์อะไรวะออเดอร์ไก่
มันทอด
ฮะ
ไปไปไปส่ง ไปอยู่ไหนวะ โอ้ย
ก็ต้องต้มมักกะโรนีกับ มะเขือ นี่อะไรอันนี้ไก่ทอดกับมันทอดเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
อ้วนต้มมักกะโรนีกับมะเขืออ้วนต้องหั่นมะเขือ จานอย่างนี้ เราต้องไปทอดก่อน จานอีกใบอยู่ไหนวะ
เปิดประตู
ได้ได้ แฮมเบอร์เกอร์โอ้ my god อะไรบ้างวะเนี่ย
เนื้อเดี๋ยวหั่นเนื้อ
ต้องหั่นผักกับสองอันโอเค ไม่ต้องทอด นี่ออเดอร์อันหนึงอันนี้
ว่าเอาออเดอร์แรกก่อน
ออเดอร์อีกอันหนึ่ง ได้ออเดอร์แรก
อยู่นี่
เดี๋ยวมา เปิดประตูต้องเปิดประตูต้องมาเอาจาน ไปไปเดินไปเดินไป เอาจานกลับด้วยเอาจานกลับด้วย
จานยังไม่ได้ล้าง
สองใบเลยเหรอ เฮ้ย
เปิดประตูเปิดประตู
ถืออะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เปิดประตูให้หน่อย
แป๊บแป๊บ
เหลือชีสเหลือชีส
ใส่แล้วได้นี่ใส่แล้ว เปิดประตูที มาออเดอร์แบบโหดๆ เรื่องสุดท้ายอ้วนต้องทำเนื้อ
โอ้ชิบหาย เตรียมตัวเปิดประตูนะ
สบายมันมีเวลาตั้งแปดนาที จานกลับมาด้วยนะ ต่อไปคือข้าว
ดับไฟหน่อยจ้าดับไฟ
หลบเลยเดินหลบเดินหลบโอ้โอ จมดิ่งสู่ความว่างว่าง เฮ้ยแปดร้อยแล้ว ไงก็ชนะป่ะ วางไหนได้อะอ้าว ฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ไหนกันนะ ทำไมข้าวถึงอยู่ตรงนู้นน่ะอ้วนต้องการข้าวอ๋อเดินได้เหรอ อ๋อข้าวไปต้มข้างบน ยากมาก โอ้เก่งมากอ้วนอ่ะอ่ะ
โอ้ยไม่ได้อะ
อะไรวะน่ะ นี่อะไรอ่ะข้าว
นี่ไง
ไม่ได้เหรอ
ได้
แต่ไม่ได้ใส่บริโต้นะ ก็ต้องล้างจานตรงไหนวะ เอ่อขอจานหนึ่งใบครับ อ๋อนี่ไงจาน ล้างจานล้างจานล้างจานตรงไหนวะ
เอ้าเฮียแล้วหม้ออะ
หม้ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไปข้างบนเลย นี่เป็นข้าวนึ่งกับเนื้อสับโอเค อ้วนเอาเนื้อไปเดี๋ยวเข้าประตูไปแล้วอ้วนเดี๋ยวเข้าประตูไปแล้ว แป้งเข้าประตูไปแล้ว แครอทเข้าประตูไปแล้ว แล้วก็เอ่ออะไรวะเนี่ย นี้ ต้องไปสับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมไปดีกว่า นี่สับ อ่ะ สวยงามมาก
ข้างบนข้างบน
แป๊บนึงทำอะไรอยู่วะทำชีส
โอ้ยเฮีย
<coughs>
รวมกันไปแล้วอะ
ก็ทิ้งดิ ทำใหม่
ที่ล้างจานอยู่ไหน
นี่ต้มได้เหรอ นี่ต้องไปอบนี่อบตรงไหนวะ อ๋อเตาอบอยู่นู้น
เนื้อกับแครอท ด่วนด่วน
มาแล้วไปแล้วหนึ่ง ได้หนึ่งเตาอบได้แล้ว
ต้องการพันกว่าเลย
ว่านี่พันหนึ่งแล้วนะ easy มาก มันทำออเดอร์นี้ทีออเดอร์สุดท้ายอ่ะ
ตอนสุดท้ายทำไง
นั่นไงเอาไปสับเอาแป้งสับเอานั่นสับทุกอย่างสับหมด กดพุ่งกดพุ่ง ไปครับ แล้วก็เอาเข้าเตา ไปเข้าเตาไปล้างจาน เอาวางมาโยนมา อ่ะ พุ่งพุ่งพุ่ง เฮ้ยอ้วนไม่ทันนะน่ะเวลาหมด ไม่ไม่มีอะไร
เอาจานเอาจานมา
อ๋อออเดอร์ใหม่มา
อ๋อมันออเดอร์เดิมแหละเพียงแค่เราไม่ทันเวลา
อืมก็โดนหักลบ เอ้า เออ เอามาวันนี้ละ เติมรถ
ไม่ทันแน่เลย
ข้าวไข่ข้าวไข่ทานมันพันสามเอาแค่พันห้าเอง อืมอ่ะ โอเค โยนโยนผ่านประตูให้หน่อยดิ โอเคใส่เลยแค่นั้น แนวนี้ ต้องสับก่อนนะต้องสับก่อน ชีวิตขึ้นไปเลยแล้วกัน
ข้างบนข้างบน
ต้องทำอะไรต่ออันนี้ต้องเอาไปทอด
โยนช็อกโกแลตมาให้หน่อย
ทอดเอาทอดอยู่แค่นี้นี่หว่า ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสอง แครอทหนึ่ง
โอ้แต่มือไปละ
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน อ๋อยังได้อยู่เฮ้ยนี่มันแป้งเปล่าๆนี่หว่า ว่าเราเดินเอาขึ้นที จานอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ ใส่ช็อกโกแลตรังผึ้งช็อกโกแลตอยู่ข้างบนเหลือใส่แป้งกับ ช็อกโกแลตอยู่นี่เหลือไข่
สวยงามมากเราโยนเอ้ย
เอาออกก่อน เหลือแป้งใช่ไหม
เดี๋ยวแป้ง ออเดอร์ออเดอร์ไหนออเดอร์สามเลยออเดอร์สามเลยเรามีแป้งแล้วตรงนี้หนึ่งอัน เราต้องการไข่กับช็อกโกแลต เอ้าอ้วนเครื่องเสีย อ๋อมันไหม้นี่หว่า นี่เสิร์ฟได้เลย
โอ้ยไข่มันหยิบยากอะ
นี่ไปอบ
โอ้ยมันเขาหยิบไข่ไม่ได้อะ
อ่าชีวิตตายละ
อุ้ยมันทำได้ไงวะอ๋อ โอเคโอเค
เอออ้วนเอานี้ทิ้งให้หน่อยทิ้ง เฮ้ยเราจะถึงปะเนี่ย
มันหักอยู่เรื่อย
มันหม้อได้แล้วนั้นได้แล้วในเตา จานปะ ปะ
ๆโอ้ยเชี่ย
ข้าวไข่แป้ง เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
อ้วนมันยังไม่สุก
ใช่เหรอ สุกแล้ว
ก็เนี่ยมันเอาไม่ได้เนี่ย
อ๋อมันผิดออเดอร์
ก็ไม่เกี่ยวปะก็ถูกปะแต่ว่ามันเอาไม่ได้ เนี่ย
ทิ้งเลยเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเลย
ทำไมมันทำไม่ได้วะ มันคนยัง
คนแล้วมันดำแล้ว น่ะ เอาไปทิ้งเลยว่าเอาไปทิ้งเลยมันผิดออเดอร์อยู่แล้ว
ผิดอะไรมันก็ถูกเนี่ย
ไม่ไม่ถูก
ไม่ถูกได้ไง
มันช็อกโกแลต เฮ้ยอันนี้ผิดออเดอร์
รังผึ้งอ๋อไม่ อันนี้ทอดอยู่โอเค
ขอรังผึ้งกับช็อกโกแลตหน่อยครับ โยนเข้ามาเลย
อ้า
แป้ง โอเค ขอช็อกโกแลตหนึ่งอันครับ ช็อกโกแลตหนึ่งอัน โยนเข้ามาได้เลย ลองสับก่อน
ไม่ทันหรอก
ยี่สิบแปดวิหนึ่งออเดอร์ มันทันอ่ะ
เอาอะไรมาทานให้หนู
เอาว่าไปรอเสิร์ฟอันนั้นเลย วัดกันไปเลยไป
มันต้องการพันห้าหรือพันหก
พันห้า
เกือบ
ยังไงก็ทัน
จะบ้า คิดว่าลบไปกี่ออเดอร์
เยอะอยู่อะ
จริงเหรอเราจะเล่นเกมนี้จบแล้วเหรอ เก่งว่ะ
เราเล่นเกมนี้จบแล้วแบบเซียนจัด ฮะ มันเป็นเพราะว่าเราส่งออเดอร์ไม่ครบเว้ยถ้าเราส่งออเดอร์ครบอ่ะมันขาดออเดอร์หนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้
อาจจะ
ใช่มันเป็นเพราะเราส่งออเดอร์ไม่ครบเราเลยไม่ผ่าน
ได้เหรอ
เออ เมื่อกี้มันไม่ขึ้นสามดาวทั้งที่เงินเราพันห้าแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
มันทำไม่ทันแล้วอะ
ฮะ ฮะเชฟหมายถึงเชฟทำไมมันไม่บอก อย่าบอกนะว่าเราต้องทำอีกรอบ
ใช่ต้องทำอีกรอบ
โอ้โหแล้วนานมากเป็นสิบห้านาที
อันนี้จำได้ว่าแค่หั่นเฉยๆแล้วก็ส่งได้เลย เอาเลยครับ
โอ้ my god
ข้าวต้มข้าวต้ม
เรารับจานเรารับจาน
รับจานอยู่รอรับจานอยู่ เพื่อเตรียมออเดอร์ต่อไปได้เลย ก็จานสองใบ ต้มข้าวสองอันปลาหั่นสองตัว อะกดผิด ไม่ต้องทอดปะ
เอาไปเสิร์ฟไม่เอาข้าว
แป๊บนึง ข้าวมาก่อน
เอา
ไหน กดกดให้หน่อยกดให้หน่อย มันเตรียมของออเดอร์สุดท้ายด้วย
อ้วนทำไมไม่ทำอันนี้ก่อนนะ
เออกดผิด
แล้วเขาหั่น
เก่งมาก สบายสบาย ล้างจานด้วย พระรามสองอันท้ายให้ ได้ว่าต้องต้มข้าวก่อนต้มมักกะโรนีก่อน
อืม
ไม่นี้ที่เอา นี่เสิร์ฟได้เลยเหรอ
ได้
โอ้ข้าวไหม้ เจ็ด อะไรใหญ่วะ มะเขือเทศ
อยู่บน
ผัดอยู่ มันเตรียมกด
กดจากข้างหลัง
เรียกว่าเสร็จแล้ว
หมายถึงของอ้วนนะดิ
ก็ใช่เรียกว่าทำเสร็จแล้ว มาวางวางวางอ่ะไปมา สบายสบาย เนื้อ เนื้อสาม อัน ชีส
ชีสสองอันสองอันแรก
วางไม่ได้อันนั้นอะ ว่าเนื้อสุกแล้วนะว่าเนื้อสุกแล้ว อะ ไปให้ ล็อกกดล็อกกด อ่ะอ้วนเสิร์ฟเสิร์ฟเขาไปกด โอ้ย บริโต้ข้าว เนื้อเห็ดอ่ะ โอ้ยเวลาเหลือเยอะกว่ารอบที่แล้วตั้งนาทีหนึ่ง บริโต้ข้าวเนื้อเห็ดโต้ข้าวเนื้อเห็ดเธอใส่จานก่อนเลย ข้าวไปต้ม รอแป๊บนะ โต้ข้าวเนื้อเห็ดอะ สั่งล้างจานด้วย โอ้ชีวิตชาวเขา มากขึ้นมากขึ้นมาก ปั่นปั่นออเดอร์ปั่น ออเดอร์พิซซ่าด้วย ออเดอร์แรกคือข้าวแครอทโยนโยนข้าวมาเลยได้ปะ เอาด้วยนะ โยนข้าวไหมอันหนึ่ง ข้าวหนึ่งอันครับ งามสวยงาม แล้วไปใส่ซึ้ง แล้วใส่ซึ้ง จานจาน เลย เพราะว่านั้นก็จะไหม้ อ่ะเออนี่อ่ะ อ๋อที่ มีออเดอร์อีกเหรอ โอ้ my god โยนมาโยนมา ทำได้เลยทำเลย โยนมาอ้วน กลับไปกลับไป เอาโยนไม่ได้อีกชีวิต อ่ะอ้วนเอาแค่นี้ อ่ะเอาจานไปรอเสิร์ฟ เสิร์ฟโลด เวลาเหลือเหลือเวลาเหลือเหลือ เหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือใช้ ไม่เอาแครอท อีกอย่างเอาข้าวไข่
เอาไข่ไปเยอะ
แป๊บนึง ติด อ๋อ โอเคไข่สี่ใบครบถ้วน เออ เล็งองศาอยู่ ข้าวข้าวยังไม่ครบอ่ะ ไปไปกันของกันให้หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออเดอร์มั่วออเดอร์มั่ว นี่อะไรวะเนี่ยพึ่ง แรด แป๊บนึงของเยอะเกินไป อันนี้ออเดอร์มั่วไปแล้วอันนึง นี่ทำอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรวะ สี่อันนั้นนี่เหรออบ ไอ้ต้องล้างก่อน ไว้ฝั่งทิ้งหน่อย
หยิบไข่เองนะหยิบไม่ได้
อ่ามันนี่ โอ้
วาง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 เออไปทำต่อ แพนเค้กไข่
รอแป๊บรอแป๊บ เพิ่งปั่น
เห็นไหม
ทาน
แล้วไข่ละพอไหม
ไข่ไม่พอไข่ขาดหนึ่ง
ไม่ได้อะดิ ไข่ไม่ได้สักที
กลาง control ได้ปะ ไข่ขาดอีกหนึ่งอ่ะ ได้ไหมแตะเลย
อืม
อ่ะ ขาดอะไรวะขาดน้ำผึ้งอ่ะว่าขอน้ำผึ้งอันหนึ่ง
ก็ว่าให้ครบแล้วนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แล้วก็ไปอบแล้วก็ส่งโอเค พันเจ็ดแต่ต้องทำออเดอร์ให้ทันให้ให้ครบ
ก็หมดแล้วนี่
ไม่มันยังมีอีกด่าน ด้านไหนครับ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ โคตรเก่ง Exclusive Chef เราได้ผ่านทุก
อุ้ยแล้วจับมือกันด้วยอ่ะ
บททดสอบของการเป็นเชฟแล้ว
ปิน บ๊ายบาย